คนนี้เกือบตายมาแล้วนี่
หลายครั้ง
เป็นร่องรอยใหญ่มากนี่ นะ <laughs> เป็นร่องรอยใหญ่มาก
อันไหนนะครับมิติเฉียดตายเนี่ยนะโอ้โห
ตรงนี้ครับตรงนี้อ่าอันนี้เยอะ
เอ๊ะทำไมเราไม่มีกับเขาเลยเนี่ย
เอามาเอานิดนึงไงมีหน่อยเดียวมีหน่อย
เรามัน ไม่เด็กเรียบร้อยผมเด็กเรียบร้อย
ถ้าจำไม่ผิดตั้งห้าครั้งมั้งผม
อ่าไอตัวนี้
<laughs>
จะตายมาเนี่ย
อืมไอตัวนี้ก็มีความ อ่าจุดนี้เขาเรียกว่าจุด จุดอ่าความมั่นใจในตัวเองนะ มีความเป็นส่วนตัวสูงมากนะนี่ถ้าใครเข้ามาไม่ถูกทางนี่กระเด็นกลับนั่น มีนิดหนึ่งอยู่นะนี่อ่า อ่ามาความจุดเสื่อมทางนี้ก็จะเป็นเรื่องของปอดไม่ดีเหรอ พี่คิดมีปัญหาปอดไหม มีไหม มีเหรอ
เรื่องใหญ่เลยล่ะ
ปอดไม่ดีนะเนี่ยปอดไม่ดี
ใช้งานปอดมาเยอะ
หลอดลมหลอดลม
ใช้งานมาเยอะ
หลอดลมทรวงอกนะ เลอโอ้ นี่มันมาถึงตรงนี้ด้วยนะเนี่ยหลอดเสียงกองคอเนี่ยมันดำเนี่ย อืมเห็นไหมบกพร่องเลยเมื่อก่อนส่องตาเลยดูนิดหน่อย แถวนี้จะไม่ค่อยดี ช่วงล่างไม่ค่อยดีนะเนี่ยกลุ่มนี้คือกลุ่มทวารหนักกลุ่มต่อมลูกหมาก พวงทั้งหมดนี่ไม่ค่อยดีนะจุดนี้ทำงานหนักนะ ใช้มาเยอะมาก
เออทำไมทำไมเขาเป็นริมริมของผมไม่มีอย่างนี้เลยอ่ะ
มันมันเสื่อมครับมันเสื่อม
มันเป็นมันเป็นแว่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 นผมยังไม่มีอย่างเงี้ย
คนมีลูกสองอันนั้นไม่มีลูก
อ๋อ อ๋อ
คือมันเสื่อมและใช้งานเยอะ
ใช้งานมาเยอะใช้งานมาเยอะ
จะอยากได้กับเขาอยู่เลย
<laughs>
ดีขนาดนั้น
โอ้โห
นะ
อยากจะได้เป็นแว่นแว่นเหมือนเขาบ้าง
นี่มันคือถ้ามิติด้านร่างกายคือการ
ใช้งานมาเยอะ
ดูดซึมอาหารไปเลี้ยงเขาไม่พอ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นพวกนี้ถือว่าซ่อมแซมง่ายนะแต่ตรงปอดนี่ให้ระวังตรงนี้
อืม
มันลึกคือมันมีเซลล์ตายแล้ว มันมีการการการเสื่อมของ
ตกค้างด้วย
ผมไม่ไป เช็คซ้ำเขาบอกว่ามันมีโอกาสที่จะเป็นมะเร็งปอด
นี่นะมันดำแล้วนี่มันดำแล้วนี่นี่ผมดูแล้วมันมัน
อืม เป็นเป็นก้อนใหญ่เลยอะ
อ่ามันให้ระวังว่ามันมีการ การการเซลล์ตายของเนื้อเยื่อจุดนี้ ตรงนี้คือปอด
เดี๋ยวเดี๋ยวช่วยหาหน่อยนะครับไอ้ตรงไหนที่มันบอลลูนหัวใจมาสามสี่เส้นมีเส้นไหน
อ่าขวานะขวานะ
ขวาครับขวา
ขวาทรวงอกอะตรงนี้ทรวงอก ทรวงอกอันนี้แนวกระดูกสันหลัง
กระดูกสันหลังผมผ่าตัดเอากระดูกเชิงกรานไปใส่ไว้เนี่ยกระดูก
อืมแนวกระดูกสันหลัง นี่ตื้อๆอยู่ตรงนี้กระดูกสันหลัง
โอ้โห โอ้โห
ก็บอกแล้วจะตายมาหลายครั้งไง
อืมกระเพาะปัสสาวะ กระเพาะปัสสาวะอ่าแล้วก็ อ่ากระเพาะปัสสาวะทวารหนักมีปัญหาริดสีดวงด้วยเหรอ
ริดสีดวงเนี่ยโอ้โหถ่ายยากถ่ายถ่ายลำบากมากใช่
นี่มีปัญหาริดสีดวงนะนี่ อ่านี่มีปัญหาริดสีดวงด้วย แล้วก็สะโพกขาหนีบกระดูกขาไม่ค่อยดีไตไม่ค่อยดี พอไตไม่ดีนี่กำลังตกนี่มาถึงนี่จุดนี้สะโพกขาหนีบ มันเหมือนว่ากำลังส่วนล่างเนี่ยตั้งแต่นี่มาสุดหมดเลยบวมนี่
สุดหมดแล้ว
เป็นอะไรที่มีความรู้สึกว่าช่วงล่างไม่ดี
อืม
ช่วงล่างไม่ดีถ้ามาโซนนี้คือช่วงล่างไม่ดีตั้งแต่ตะโพกบั้นเอวลงมาเลยตะโพก แล้วมีอะไรอยู่ตรงนั้นกระเพาะปัสสาวะต่อมลูกหมาก
ต้องลูกหมาก
อ่าแล้วก็มาตะโพกขาหนีบไตอ่ารวมทั้งไตด้วย
ไต ไตด้วย อ่าไต
อ่าในจุดนี้ส่งผลมาถึง อ่าปอดเยื่อหุ้มปอดเต็มไปหมดเลย เป็นพวงเลยอันนี้คือทรวงอกทรวงอกเป็นปัญหาพอมาดูปอดฝั่งตรงกันข้าม ยุ้ยเลยทั้งแถบเนี่ยมีหลอดไฟคุมไว้เฉยๆมีหลอดไฟคุมไว้ปอดไม่ดีครับ ภาวะเฉียดตายมา
ปอดไม่ดีออกซิเจนก็น้อย
เนี่ยทั้งหมดเลยฮะทั้งยวงเลยจุดนี้คือพุนเลย พุนเล็กๆน้อยๆนะเป็นไปหมด แล้วก็ เศร้านะถ้าปอดไม่ดีเนี่ยอารมณ์เศร้า เศร้าท้อแท้เศร้า แต่มิติทางลำไส้ก็บวมไหมนิดหน่อย มีบวมบวมปุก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 ไปหมดเลย ร่างกายเสื่อม รวมๆพอๆกัน
กลับมาท่งอ่ะ หรือว่ากับ
ต้องไม่ได้เสื่อมอย่างนี้
กลับมาเดิมแท้
ไม่ไม่เยอะกว่า
อ๋อของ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 ตัวเอง
ครับ
พอๆกัน
เสื่อมเสื่อมพอๆกันคือทุกๆส่วนมันเหมือนเริ่มเสื่อมไปพอๆกัน
พอๆกันกับทุกทุกองค์ทุกองค์รวม
ครับองค์รวมแต่ไปหนักที่ตรงปอด ปอดก็จะดูทั้งมิติด้านสมองลงมามันเลยทำให้ปอด เพราะออกซิเจนไม่ดีตรงนี้ใช่ไหม อ่ามิติอัตตาตัวเอง อ่ามิติทางสมองความเครียดความมุ่งมั่นเชื่อมั่นศรัทธานี่สูงมากทำอะไรทำจริงทำจังเอาให้สำเร็จเลยไม่ลดลงเลย อ่า
เส้นไหนเนี่ยผมจะเผาเผาไปเพิ่มหน่อย
เพิ่มพลังแห่งศรัทธาตรงกลางเลยครับมีนิดเดียวครับตรงนี้
โอ้โห โอ้ยโอ้
ถ้าบอกท้อแท้เหมือนไม่มั่นใจมีนิดเดียวนะ อ่าอาจารย์นั้นยังมีเยอะกว่า
เป็นเส้นนะ
เรื่องเหมือนว่ากูถูกทางหรือเปล่าบางที
โอ้ไม่ยิ่งกว่าหมอดูนะเนี่ย
โอ้โห
เอา
ยิ่งกว่าลายมืออีกอะ
ตาไงตาตามันเป็นตัวบอกไง
ลายตา ลายตาโอ้โห
ตามันเป็นตัวบอกนะอันนี้นิดเดียวมาไม่มาไม่ผิดทางหรอกมาถูกทางแล้วแต่ร่างกายจะประกอบหรือเปล่าต้องดู ต้องลายประกอบหรือเปล่าเพราะว่าแถวนี้คือให้ระวังระบบหายใจ ระบบปอดไม่ดีกับอารมณ์เศร้าที่มันทำให้เนื้อเยื่อตรงนี้ทรุดเร็ว มันต้องหัวเราะบ่อยๆเบิกบานบ่อยๆนะ
ผมมานี่ผมหัวเราะจน
เออ
ยังนึก
แล้วมิติการเป็นฝ้าขาวรอบดวงตาทั้งหมดนี่บอกเลยว่าภาวะการเป็นกรดกรดเกลือหรือการเอาเกลือไปใช้ในร่างกายได้ไม่ดี
เกรงใจ
พอเกลือไปใช้ในร่างกายไม่ดีก็ ความเสื่อมหรือว่าเนื้อเยื่อก็ไม่แข็งแรง
กดเกลือกับกินเกลือดำนี่จะช่วยกันไหมครับเนี่ย
อ่าคือการดูดซึมของเซลล์
ของเซลล์
การดูดซึมของเซลล์
อืมอืม
หนึ่งดูดซึมของเซลล์ว่ามีในร่างกายเอาไปใช้ได้ไหมสองร่างกายขาดอาหารส่วนนี้ไหม ก็ต้องดูก่อนผมดูแล้วถ้ามันเป็นฝ้าขาวแบบนี้ก็
อืม
มันคือออกซิเจนน้อยก็ให้ไปดันพื้นเอา
อ่าใช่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 
เพิ่มดันพื้นจะรู้สึกดีเลยห้าครั้งก็ดีแล้วทำบ่อยๆสิบห้าวันจะเห็นชัด
แล้วมันจะเพิ่มมันจะเพิ่ม
อ่าถ้าไปปุ๊บก็จะเพิ่มมวลเหล่านี้ขึ้น ดีฮะโดยรวมเพียงเป็นความเสื่อมยังไม่ถึงกับป่วย แต่เน้นปอดกับช่วงล่างครับมันเป็นกระจุกเลย อ่าช่วงล่างทั้งหมด จะมีปัญหาก็ถ้าน้อยแนะนำให้เรื่องของมันมี อ่าฤทธิ์ดวงมันมีการถ่ายที่ลำบากเนี่ย
ใช่ใช่
ก็คงจะต้อง กินอาหารที่มันมี
กากใย
มีกากใยเยอะมีน้ำเยอะๆหน่อยหรือส่วนล้างลำไส้ช่วย
อืม
นี่แค่ดูตาข้างเดียวก็
เคคูณไงเคคูณไง
เคคุณยังยังยังมีอยู่เออเคเคคุณใช่ใช่ใช่
เอ อเคคูณไงก็ ต่อเนื่องหน่อยใช่ไหม
ครับครับ ครับ
อ่าถ้ามันดีแก้ไขได้แล้วจะเห็นเออมันช่วยได้ในมิตินี้
ครับครับใช่
ส่วนอารมณ์ท้อแท้ สิ้นหวังแล้วก็ค่อยไปปรับเอาโอ้เนี่ยมันง่ายอยู่แล้วแต่มิติทางหัวสมองดีอยู่แล้วเนี่ย ไม่ได้บกพร่องเลย ก็ไม่น่าจะมีความรู้สึกว่าเศร้าหมองมันเป็นความเสื่อมของวัยคนหกสิบแล้วอ่ะ
หกสิบสาม
เออหกสามแล้ว อ่า พูดตกไปสามยังไม่ได้เลยมีความพอใจมากได้มาตั้งหกสิบสาม
ได้แบบไม่ใช่ง่ายๆเลย
ไม่ใช่ง่ายๆ
ไม่ใช่ง่ายๆเลย
เอาอีกครั้งอีกครั้ง ต้องกดกลางๆให้ผม